สวัสดีค่ะ มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟ้าขายรถมือสองวันนี้ฟ้าอยู่ที่โรงช่างนะคะ เช่นเดียวกันวันนี้ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะคะ เข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ยังไม่ปรับสภาพน้องยังไม่ทำความสะอาดน้องนั่นเองนะคะ รีวิวแบบเรียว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 นะคะ จะให้ดูแบบว่าสภาพตอนเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะจ๊ะพี่นะ น้องคันนี้เลยนะคะ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล คันนี้พี่จะได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ไม่แท้แน่นอนนะพี่นะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะ โอ้โห ถือว่าการใช้งานน้อยมากเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ โอ้โห ราคาคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะพี่นะ เจ้าของเจ้าของเดิมนะ ดูแลอย่างดีเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ นี่นะคะ สภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะพี่นะ สนใจนะคะ รีบมาจับมาจองรีบติดต่อหาฟ้าได้เลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้นะ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะคะ ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดไปเลยนะจ๊ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ มีบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ พักอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะพี่นะ พี่อยู่ในแผ่นดินไทยไหม มีบัตรประชาชนไหมนะ ออกรถกับฟ้าได้เลยนะจ๊ะ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะคะ นี่คือสภาพเข้ามาใหม่ๆเลยนะจ๊ะ พี่จะได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้เลยนะคะ หกศูนย์เจ็ดแปด กรุงเทพมหานครนะ นี่กระจังหน้าสวยๆ สีโครเมียมแบบนี้เดิมๆโรงงานนะคะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานนะพี่ อาจจะมีรอยเปื้อนฝุ่นบ้างนะพี่ เพราะว่าสภาพเข้ามาใหม่ๆเนาะ สภาพเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ทำความสะอาดน้องเลยนะ อ่า นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยๆแบบนี้ โอ้โห สวยงามเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะ ปรับพับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะจ๊ะน้องคันนี้ อ่าล้อแม็กคันนี้นะคะ พี่จะได้ ยางของปี ยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบแปด ปี ยี่สิบ นะคะอ่าถ้ามันเสื่อมสภาพหรือดอกยางมันมันแบบไม่ดีแล้วนะ เดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะสำหรับยางนะคะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะอ่ามาดูรอบคันนะพี่ๆดูรอบคันนะคะ ให้สังเกตนะพี่ อันนี้คือสภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ให้ดูแบบรอบคันนะพี่ ไม่มีบุบไม่มีช้ำไม่มีรอยลักยง รอยลักยิ้มนะจ๊ะนี่มีเพียงแค่แบบว่ารอยเปื้อนฝุ่นนะพี่นะ มีรอยฝุ่นนะพี่เพราะว่าน้องสภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ ยังไม่ทำความสะอาดน้องนั่นเองนะอ่ากระจกนะคะ เดิมๆของโรงงานนะ เดิมๆของ Honda นะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะเดิมๆของ Honda นะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะน้องคันนี้นะคะ แล้วก็ขอบสีโครเมียมนะจ๊ะ อ่ากระจกของเขาจะได้แบบขอบสีโครเมียมแบบนี้เลยนะ สวยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ รอบคันนะพี่ๆโอ้โหอย่างแจ่มนะเอาจริงนะคะ อย่างแจ่มนะพี่ แต่มันไม่แจ่มตรงที่ รอยเปื้อนฝุ่นนะพี่เพราะว่านี่คือสภาพเข้ามาใหม่ ๆ เลยนะคะ เอามารีวิวเป็นที่แรกเลยนะคะ กระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานเช่นกันเลยน้องน้องคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะจ๊ะมาดูในส่วนของด้านในน้องคันนี้นะคะ กุญแจจะมาในรูปแบบของ keyless มาให้แล้วนะนี่นะคะ กดตรงนี้นะคะมันก็จะล็อกเองนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตนะจ๊ะเนี่ยเปิดให้ดูด้านในนะคะนี่นะคะ เป็นไงคะโคตรสวยโคตรแจ่มนะคะ ภายในนะคะอ่ามาฝั่งประตูกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่านิ่มๆนะพี่นะ เป็นแบบนิ่มๆนะคะ แล้วก็ขอบสีโครเมียมสวยๆนะคะ เรียบเงาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนิ่มๆนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันจะเป็นหนังนิ่มๆนะคะอ่านะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดนะฝาท้ายนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มกด กระโปรงหน้านะจ๊ะภายในพี่จะได้แบบเป็นสีดำนะคะอ่าเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเดิมเดิมเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังนะคะ คู่หน้าปรับพับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ เป็นแบบว่าปรับพับไฟฟ้านะพี่นะนี่นะคะ ขยับเข้าขยับออกนะคะ ขึ้นลงนะคะ ได้เลยนะคะนี่นะคะ โหสะดวกสบายมากเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ พี่ๆนะ สวยงามเลยนะคะ เบาะแท้เบาะเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะนี่ลวดลายคือแบบสวยงามเลยนะน้องคันนี้นะคะอ่าพวงมาลัยนะ พวงมาลัยสามก้านสวยๆ multifunction ให้แล้วนะสำหรับน้องคันนี้นะจ๊ะอ่าปุ่มกดอัตโนมัตินะ หรือที่เรียกกันว่า Engine Start นั่นเองนะขออนุญาตนั่งนะจ๊ะ ขออนุญาตนั่งนะ นี่นะนั่งได้สบายมากนะคะ ไม่ปวดหลังอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะจ๊ะให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะพี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดเลยนะจ๊ะนี่พวงมาลัยสามก้านสวยๆหุ้มด้วยหนังแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆของโรงงานอย่างแน่นอนเลยนะคะนี่ ฟังก์ชันครบครันเลยทีเดียวนะคะ นี่ปุ่มควบคุมนะคะ จะอยู่ที่พวงมาลัยหมดเลยนะจ๊ะอามาดูในส่วนของการใช้งานน้องคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะโอ้โหถือว่าการใช้งานน้อยเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ ไมล์แท้นะพี่นะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนเลยนะคะแอร์คือเย็นฉ่ำมากแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะหน้าจอ หน้าจอ touch screen ขนาดประมาณเจ็ดนิ้วเลยนะคะ ปรับเป็นภาษาได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะ โอ้โหสวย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 แจ่มๆแบบนี้เลยนะ อ่าเกียร์ออโต้นะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่จะได้นี่นะคะ จะได้นี่นะคะ พรมอ่าที่วางเท้าแบบนี้เลยลวดลายคือสวยมากเลยนะพี่ เดิมๆโรงงานเช่นกันเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ เช่นกันพี่จะได้แบบว่าเบาะหนังนะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ สวยงามมากน้องคันนี้นะคะ นี่ ทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องคันนี้อ่ะด้านบนนะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้ไม่มีรอยยนรอยยันเลยนะพี่ นี่เห็นไหมจ๊ะไม่มีรอยยันนะจ๊ะเห็นไหมโอ้โหโคตรแจ่มนะน้องคันนี้อ่ะมาในส่วนของคอนโซลหน้ากันเลยนะจ๊ะไม่มีแบบว่ารอยขีดรอยข่วนนะคะ สะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะ สวยงามนะคะอันนี้มามามาฝั่งตรงนี้กันเลยนะคะ นี่ลวดลายเขาคือแบบแจ่มมากนะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบขอบสีโครเมียมนะ ตรงนี้เป็นลวดลายคือแบบสวยๆเลยนะ สวยๆจริงนะน้องคันนี้นะคะ โคตรแจ่มนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของอ่า ห้องเครื่องกันเลยนะ มาในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่นะคะ เป็นไงคะดูในระยะไกลนะพี่นะยังดูสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะเอามาดูในระยะใกล้ๆกันเลยนะนี่เป็นไงคะจุดแต้มสีเดิมนะคะ ชัดๆเลยเดิมๆของโรงงานนะพี่นะถ้ามีจุดแต้มสีอย่างนี้นะคะ หมายความว่าเครื่องยนต์ทุกอย่างนะพี่ยังอยู่เดิมๆของโรงงานเลยไม่มีการถอดออกมาไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะคะ นี่เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบนะ ครบๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะคะโอ้โหตัวถังตัวเครื่องนะคะ เดิมโรงงานอย่างแน่นอนเลยนะ ตัวสายอะไรต่างๆนะพี่ไม่มีรอยหนูแทะนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะเดิมๆของโรงงานทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะคะ น้ำมันนะคะคงเหลวเราถ่ายใหม่ให้เลยนะคะอ่าแล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่เช่นกันเลยถ้ามันเสื่อมสภาพหรือว่ามันใกล้หมดอายุอายุหรือยังไงนะเราก็เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะนี่น็อตเดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะเดิมๆของโรงงานนะคะ ไม่มีรอยประจงรอยประแจนะคะน็อตเดิมไม่ขยับเดิมๆของโรงงานแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ไม่ต้องรอแล้วนะพี่นะ ติดต่อหาฟ้าด่วนเลยนะ หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกมาหาฟ้ามาได้นะพี่เต็นท์ของฟ้านะอยู่ที่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เป็นชื่อบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะพี่นะ เข้ามาหาฟ้ากันได้ เข้ามาพูดคุยกันได้ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะจ๊ะพี่นะ เอกสารออกไม่ยุ่งยากนะพี่ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เรามีบริการฉุกเฉินให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ รับรถไปนะ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเต็มๆเลยนะพี่นะ เกิดขับรถไปนะ ระหว่างทางเกิดไฟดับ รถดับระหว่างทางหรือ น้ำมันหมดระหว่างทาง หรือมีปัญหาอะไรระหว่างทางนะพี่โทรฉุกเฉินได้เลยนะคะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีรถสไลด์ไปรับถึงที่เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกด้วยนะพี่นะ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนะ มูลค่า สองหมื่น กว่าบาท พี่ไม่ต้องจ่ายนะคะ เก็บเงินส่วนนี้ใส่ในกระเป๋าได้เลยนะ เดี๋ยวฟ้าแถมให้เลยนะ เดี๋ยวฟ้าแถมให้เลยนะคะอ่าแล้วก็เรามีวารันตีหลังการซื้อขาย สามสิบ วันพี่ขับรถไปนะคะ เกิดรถมีปัญหาอะไรเข้ามาหาฟ้าได้เลยนะ เอารถมาหาฟ้าได้เรามีทีมงานจัดการให้เลยนะจ๊ะ เรามีทีมงานดูแลให้นะจ๊ะอ่าสุดท้ายนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ